สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ วันนี้พามาตำส้มตำ ตำซั่ว ตำซั่วทะเล พริก เห็นบ่พี่น้อง พริกเคิ่งครก ขั้นตอนต่อไปนะจ๊ะ น้ำมะขามค่ะ ใส่ลงไปเลยนะ ผงนัวนี่จันปารีใส่ไปแล้วนะ แล้วก็ตามด้วยมะเขือ ใส่มะเขือไปสักหน่อยหนึ่ง หั่นมะเขือไป เขาเอิ้นว่าตำซั่วเนาะพี่น้อง ขออนุญาตเว้าภาษาอีสาน ใส่มะเขือลงไปนะจ๊ะ แล้วก็ใส่มะนาว ขอโทษขออภัยที่ว่าบ่ได้ใส่อีหยังนะ <coughs> จันปารีสบ่ได้มะเขือเทศน้อยนะจ๊ะ ใส่มะนาวลงไปจ้ะ มะเขือเทศน้อยเมิดจ้ะพี่น้อง เมิดมื้อวานนี่ จันปารีสบ่ได้ไปซื้อ มื้อนี้ห้างปิดเด้อจ้ะ ห้างปิดจ้ะ นะคะ ใส่ปูดองจ้ะ ไปเป็นโตเลย จันปารีสดองเองนะจ๊ะ กินบ่หมดจักเทื่ออยู่นี่ ใส่ไปสองโตเลย เพราะว่าเดี๋ยวสิได้ซื้อมาดองใหม่ เพราะมันหลายจ้ะพี่น้อง หลายคักหลายแน่เด้ ปูดองไข่จ้ะ เหลืออีกตั้งกระปุกหน่อยหนึ่งพุ้นเด้พี่น้องนะ เนี่ย เบิ่งนะ กระปุกนะ ปูดองจันปารีสนะจ๊ะ เฮ็ดเอง บ่มีมะเขือเทศเนาะ บ่เป็นหยังดอก บ่ต้องใส่ เอา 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 โอ้ย ขอโทษขออภัยพี่น้อง แมวมันดื้อโพด ปลาแดกซื้อมามื้อนี้จ้ะ ปลาแดกปลากระดีสิลองใส่เป็นตัวนะจ๊ะ หอมคักพี่น้อง เดี๋ยวก่อน ขยะข่อยมูนอุ่ยปุยอยู่พี่น้องเอ้ย เบิ่งนะ น่ะพี่น้อง ปลาแดกนัวๆ เห็นบ่จ้ะพี่น้อง นัวคักนัวเนี่ยพี่น้องปลากระดี ไปเอามาบ้างมื้อเช้าเนี่ย ก็เลยสิลองตำเบิ่งใส่จักสองตอนเนาะ อุ้ยน้ำลายแตกแหม ใส่น้ำไปจักหน่อยนัวคักแหม ใส่ไป จักสองตอนพอดีสาวจันสีเอามาเฮ็ดน้ำพริกปลาร้าด้วยจ้ะมึงเนี่ย เฮ็ดแจ่วบองเนาะพี่น้องเนาะแจ่วบองแล้วก็เฮ็ดน้ำพริกปลาแดกนั่นนะ โอ้ยกินกับผักลวกพี่น้องเอ้ยเจ้าว่าอู้น้ำลายแตกพี่น้องจ๋า เนี่ยปิดไว้ก่อนแมงวัน ไปเอามาวางมื้อเช้านี่ล่ะจ้ะ คักเนี่ยโอ้ขอยเปิดปลาแดกแล้วข่อยน้ำลายแตกแม่ โอ้ยคักแน่พี่น้องโคเล่โคเล่ด้วยจ้ะ โคเล่เสร็จแล้ว ใส่มังฮุงบัดนี้พี่น้องมังฮุงเพิ่นแถมมาเด้อพี่น้อง มังฮุงเนี่ย ใจดีคักแม่แม่ค้ากะกำลังท้องเนาะ เพิ่นแถมมังฮุงนัวมังใหญ่มังยาวนึงแหม ใหญ่ยาวเด้อพี่น้อง มังฮุงเพิ่นน่ะ มังฮุงอยากมาจากเมืองไทยแหมพี่น้อง กรอบๆโคเล่โคเล่เด้อจ้ะคอยสิตำซั่วนะจ๊ะคอยตำซั่วเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะฝากกดไลค์กดแชร์นำแน่เด้อ อุ้ยหอมห่วยๆเลยปลาแดกเพิ่นแหม ปาดติโต อุ้ยข่อยน้ำลายแตกพี่น้อง ข่อยน้ำลายแตกข่อยซื้อไว้พี่น้องข่อยซื้อไว้กินเพราะว่าข่อยมักปลาแดก อุ้ยนัว นัวนัวนัว นัวคักนัวเนี่ยนะ ตำทะเลแล้วมีกุ้งมีปลาหมึกพี่น้องใส่ลงไปจ้ะ กุ้งปลาหมึก ย่อเข้าไปพี่น้องมา ปาดพี่น้องซั่ว มาเด้อมาเด้อซั่วข้าวปุ้นจ้ะพี่น้อง ซั่วตำซั่ว ซั่วทะเลจ้ะ เต็มโคกอายะปลาแดกตวงพี่น้องปลาแดก ปลาแดกหอมห่วยๆเลย ปลาแดกเดี๋ยวข่อยสิเอาให้มื้อเจ้าเบิ่งจ้าค่ะ ปลาแดกข่อยเพิ่งไปเอามามื้อเช้าเนี่ย ปลาแดกก็ดีเด้อพี่น้องหอมขนาดเลย ข่อยเปิดปลาแดกออกมาข่อยก็ น้ำลายแตกพุ่นล่ะพี่น้อง นี่ว่ะ ตำซั่ว ทะเลเด้อ ตำซั่วทะเลพี่น้องเต็มครกเลย มากินนำกันเด้อจ้ะ เบิ่งข่อยสิขวด ให้เบิ่ง เนี่ย ข่อยใส่ตอนไปนำใส่ตอนปลาแดก เป็นตะกินบ่เจ้าเจ้าว่า หมู่เจ้าว่าเป็นตะกินบ่ แซ่บ ปาดพี่น้อง เต็มครก มาเด้อ มาเด้อ พี่ปลาแดกตอนพี่น้อง ปลากระดีเด้อ แซ่บคัก หอมห่วยๆ เดี๋ยวข้อยสิเอาให้เจ้าเบิ่งเด้อ ข้อยขาดปลาแดกบ่ได้พี่น้อง ขอโทษขออภัย ข้อยมักหลาย ข้อยขาดปลาแดกนี่ข้อยแย่แน่ๆ เด้อ ตำส้มบ่แซ่บดอก ข้อยไปเอามาแม่ เนี่ย หอมห่วยเลย 2 กิโลข้อยซื้อมาพี่น้อง เปีย ปลากระดี ข้อยเปิดออกนี่ข้อยน้ำลายแตกแม่ เปีย มึงไง อุ้ย มีแต่ตอนพี่น้อง เพิ่นให้ตอนบักหลายหนึ่ง เจ้านี่ลาวคนท้องเด้อ ลาวเอามาขาย ลาวซื่อสัตย์กับลูกค้าเด้พี่น้อง ลาวซื่อสัตย์กับลูกค้า อีปูข้อยก็ดองเองจ้ะ อีปูเนี่ยก็ไปซื้อมาครึ่งกิโล ดองกินได้ดนอยู่จ้ะ มึงใส่น้ำดองไปก่อนจักหน่อย ให้มันนัวๆ เนาะ นัว ข้อยดองไว้บ่ทันหมดอยู่ ข้อยว่าสิไปซื้อมาดองอีกอยู่พี่น้องจ้ะ โคเล่โคเล่ ให้มันเข้ากันพี่น้อง โอ้ย มาเด้อ มาเด้อ แซ่บคักแซ่บแน่ ข้อยเปิดน้ำ มา ขวดโค้กบัดนี้ ขอบคุณหลายๆ ค่ะพี่น้องค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามด้วยจ้ะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้นำแน่ด้วยจ้ะ ขอบคุณ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ เทลงไปเลยจ้ะ เรียบร้อยค่ะพี่น้องค่ะ เรียบร้อย ค่ะ เบิ่ง เบิ่งน้ำตำเนี่ย จะว่านัวคักได้เนี่ย แซ่บคัก โอ้ย ผม เดี๋ยวข้อยสิซิมให้หมู่เจ้าเบิ่งเด้อจ้ะ ขออนุญาตใส่มือเด้อพี่น้อง ขนมจีนกับเหนียวนุ่มเด้อพี่น้องเด้อ ส่ำนี้แหละพี่น้อง แซ่บ เดี๋ยวขออนุญาตไปกินก่อน สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆ ค่ะ ขอบคุณมากๆ สำหรับการติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวจันปารีสนะ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณค่ะ